ขอพาท่านมาพบกับชายใหญ่แห่งบ้านบัวหลวงครับพระเอก ที่ชอบตกเป็นข่าวน้องเอสปราชญา พร้อมด้วย
เหรอ
นางเอกน้องหม่อนมันธนานะครับ ศิลปินฝ่ายชายศิลปินฝ่ายหญิงหนึ่งคู่ครับเดี๋ยวพบกับพระเอกรุ่งนเรศยอดรักครับ
โอ้คนสวยแก้มใส
เสียงปรบมือดังๆครับพี่น้องต้อนรับศิลปินครับ
น้องจึงได้ รักด้วย โปรดจงช่วยอุ้มชู อยากรวมหอนอนคู่ ชมพระทูเนื้อที่โปรดปราณี หน่อยนะ ที่มอบใจ ให้เจ้า จริง
จริงหรือเปล่า
แค่อ้างอิง ได้ยินกา อย่ายามเหยียด เกลียดหน้า รับรักพี่ยา หน่อยน้อง
ไม่ อยากเชื่อคำชายแม้รักง่ายก็โง่
มันจะแปลกๆหน่อย
อย่ามาโม้ ได้ไหม พูดคำหวานหวานไว้ แม้ว่าใครเชื่อคำก็ ต้องนั่ง ตาคลอ ถ้ารักจริง
ทำไมจ๊ะ
ให้รีบเจ้า อยากได้ครองต้องรีบขออยากรวมห้อง รวมหอก็รีบมาขอ เพชร ค่ะ
พี่จะขอ แต่ก็ ยังเคย
เอกหุ่นดีมาเยอะแล้ว
เพราะไม่มีเงินก็คงหมดค่า
หากคิด กอดไม่มิดนะหุ่น
กอดเยอะๆเลยลูกนึกว่าเป็นน้องฝ้ายแล้วกันกอดเยอะๆเลยลูก
รวมห้องพี่เอ ก็ต้อง รีบพา
เสียงดีอย่างนี้แพงไหมเนี่ย พี่ไม่มีตังค์นะ
หาเงินตรา มาแต่ง
มูลาเรือลาย รักคงไปไม่รอดค่าสินสอดเจ้าสาว
ค่าสินสอดไม่เยอะค่ากินเยอะกว่าจ้ะ อย่าให้ขายหน้าเขา ถ้าแม่ พี่เจ้า รักจริงก็ อย่านิ่ง นายแน่
พี่จะหาเงินสร้างหอ
อย่าตัดพอ สินสอดไม่แพง
ไม่ คือไม่แพงนี่เท่าไหร่แบบเนี้ย
หุ่นแบบหนูพี่ให้เท่าไหร่อะสินสอดอะ
เอ๊ะถ้าไปอยู่กับเราแล้วเราตัวแค่นี้เราจะกินทันไหมเนี่ย
พี่ไม่ต้องห่วงถ้าพี่กินไม่หมดพี่ไม่ต้องเสียดายเพราะหนูจะกินให้พี่เอง
ดีมาก พี่จะรีบลงแรงหาเงินปึกแดงแต่งเจ้าคนดี
เสียงปรบมือคือกำลังใจของศิลปินครับพี่น้องพร้อมกับดาวตลก สบายบือครับหรือว่าชัชวาล
อย่าไปซ้ำกับเขา เดี๋ยวจะไป